ซีสต์เนื้องอกและมะเร็งมีความแตกต่างกันอย่างไร ไขข้อข้องใจในเรื่องของความแตกต่างระหว่างซีสต์เนื้องอกและมะเร็งให้ทุกๆท่านทราบครับ หนึ่ง ซีสต์คือถุงน้ำที่เกิดขึ้นบนเนื้อเยื่อตามส่วนต่างๆของร่างกาย โดยภายในซีสต์มักบรรจุของเหลว ของแข็งกึ่งของเหลว หรืออากาศไว้ เช่นน้ำไขมัน เลือดหรือผมที่เกิดจากเซลล์แบ่งตัวผิดปกติ โดยมีทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ ซีสต์ที่ขึ้นบนผิวหนังจะมีลักษณะนูน ส่วนซีสต์ที่ขึ้นใต้ผิวหนังอาจจะคลำได้เป็นก้อน และซีสต์ที่ขึ้นที่อวัยวะภายในอาจไม่ปรากฏอาการใดๆ ทำให้ผู้ป่วยไม่รู้สึกว่ามีซีสต์อยู่ภายในร่างกายตัวเอง โดยส่วนใหญ่ซีสต์จะฝ่อไปเองได้ แต่ถ้าไม่ฝ่อ แล้วเวลาเราขยับตัวอาจเกิดการหมุนบิดขั้วของซีสต์ที่ทำให้เราเจ็บปวดมาก หรือถ้าซีสต์เกิดแตกอาจจะอันตรายถึงชีวิตได้ เนื้องอกจะแบ่งออกเป็นเนื้องอกชนิดดี และเนื้องอกชนิดร้าย เนื้องอกชนิดดี เป็นก้อนเนื้อ ตุ่ม ไต ที่เกิดขึ้นภายในบริเวณอวัยวะของเรา มีขอบเขตของก้อนชัดเจน มีการเติบโตขยายช้า รวมทั้งไม่สามารถที่จะลุกลาม หรือขยายตัวเข้าไปสู่เนื้อเยื่ออื่นๆของเราได้ การรักษาอาจผ่าออก หรือไม่ผ่าออกก็ได้ ขึ้นอยู่กับความเสี่ยงเช่นหากตำแหน่งที่ก้อนเนื้ออยู่นั้น เป็นจุดที่อันตรายต่อการผ่าตัดมาก อาจจะตามดูก้อนเนื้อนี้ไปก่อนหรือ ถ้าก้อนเนื้อนี้มีความเสี่ยงกลายเป็นมะเร็งสูง แล้วผ่าตัดออกได้ น่าจะเป็นทางเลือกที่สบายใจกว่า มะเร็ง คือเนื้องอกชนิดร้าย โดยเซลล์มะเร็งนั้นสามารถที่จะลุกลาม หรือแพร่กระจาย เข้าไปเติบโตในเนื้อเยื่อชนิดอื่นๆได้ ทั้งเนื้อเยื่อที่อยู่ใกล้ๆบริเวณรอบเนื้อร้าย หรือไกลออกไป ไม่มีขอบเขตของก้อนชัดเจน มีการเจริญเติบโตรวดเร็ว การรักษามะเร็งนั้น ถึงแม้จะมีการผ่าตัดเอาก้อนเนื้อออก แต่ก็ไม่สามารถเอาเซลล์เล็กๆ น้อยๆของเซลล์มะเร็งออกได้หมดถ้าจะรักษามะเร็งให้หาย จึงต้องทำลายเซลล์เล็กๆให้หมดไป